สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอถือโอกาสมานำเสนอบทสรุปของศึกลูกยางรายการ Hung Voung Cup ของ Vietnam กันสักหน่อย หลังจากที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีทีมที่คว้าแชมป์ทั้งในประเภทชายและก็ประเภทหญิงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ต่างเป็นทีมที่มีนักตบชาวไทยของเราสังกัดอยู่ โดยที่ในประเภทชาย ทีมเบียนฟองที่มีนักกีฬาไทยอย่างวันชัยทัพวิเศษ สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จหลังจากที่สามารถเอาชนะทีมหันหัวไปได้ในรอบชิงชนะเลิศ สามต่อหนึ่ง เซต ในขณะที่ในประเภทหญิง แชมป์นั้นตกเป็นของทีมดึกซางเตียซาง ที่มีโค้ชเต้และก็สองสาวไทยอย่างฑิชาญาและก็กันนิการนำทัพ หลังจากที่พวกเขาสามารถพาทีมเอาชนะทีมนินบินไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตแบบสุดดราม่าจากเหตุการณ์ความผิดพลาดของกรรมการในคะแนนสุดท้ายของเกม ที่ผู้ตัดสินหลักดันไปมองว่าการตีของผู้เล่นดึกซางในจังหวะนั้นเป็นการทัดผู้เล่นของนินบิน ทั้งที่ลูกนั้นเป็นการตีบิดออกไปเองแบบค่อนข้างชัดเจน ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นคะแนนในเกมทั่วไปที่ไม่ได้มีผลกับเกมมากนัก มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตอะไร แต่ทว่านี่มันดันเป็นคะแนน championship point ที่ทำให้ดึกซางเป็นฝ่ายชนะในเซตที่ สี่ ไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และก็คว้าแชมป์ไปได้ในทันที มันจึงไม่แปลกอะไรที่จะสร้างความไม่พึงพอใจและก็ผิดหวังให้กับทางฝั่งของนินบินเป็นอย่างมาก จนมีผู้เล่นบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมากันเลยด้วย โดยที่หลังจากจบสิ้นการแข่งขันในวันสุดท้าย ทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ได้มีการประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมทั้งฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิงออกมา ซึ่งผลรางวัลส่วนใหญ่มันก็เป็นไปตามที่แฟนๆวอลเลย์บอลชาว Vietnam ได้คาดหมายกันเอาไว้ ยกเว้นแค่ในตำแหน่ง Setter ยอดเยี่ยมในประเภทหญิงที่ชาว Vietnam กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยได้ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย โดยพวกเขามองว่ารางวัลนี้มันเหมาะสมกับผู้เล่นไทยจากทีมที่คว้าแชมป์อย่างฑิชาญามากกว่าที่จะตกเป็นของมือเซตดีกรีทีมชาติ Vietnam อย่าง Lam Oanh ที่พาทีม Thong Tin เป็นได้แค่อันดับที่สามในรายการนี้เท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยแฟนลูกยางที่นั่นเขาจะได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางคอมเมนต์ที่ผมได้รวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้กันดูเลยครับ โดยชาว Vietnam คนแรกนะได้มาคอมเมนต์ถึงผลรางวัลมือเซตยอดเยี่ยมของรายการนี้ด้วยความคลางแคลงใจว่า ทำไมคุณถึงไม่ให้รางวัลกับผู้เล่นต่างชาติล่ะ รางวัลในตำแหน่งอื่นมันโอเค แต่รางวัลมือเซตยอดเยี่ยมของฝ่ายหญิงมันจุดๆๆเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองคล้ายๆกันว่า รางวัลในประเภทชายมันไม่ผิดพลาด แต่รางวัลในประเภทหญิงมันผิดพลาดเล็กน้อยในตำแหน่งของ Setter ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความแปลกใจในเรื่องนี้ว่า Lam Oanh เนี่ยได้รับรางวัล Setter ยอดเยี่ยมอย่างนั้นหรือ นี่มันไม่จริงใช่ไหม ในขณะที่คนต่อมาก็มากล่าวได้ว่า นี่มันไม่ make sense เลย มือเซตของดึกซางไปอยู่ที่ไหน ส่วนคนต่อมาก็ได้มาบ่นต่อไปว่า มือเซตชาวไทยเล่นได้ดีมาก แต่เธอกลับไม่ได้รับรางวัล ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็แสดงมุมมองในเชิงเปรียบเทียบด้วยว่าตัวเซตของดึกซางนั้นดีกว่า Lam Oanh ส่วนคนต่อมานี่ได้มองถึงสาเหตุที่ฑิชญานั้นพลาดรางวัลในครั้งนี้ว่า บางทีเนี่ยผู้เล่นต่างชาติอาจที่จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับคะแนนโหวตหรือเปล่า ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ว่า มันน่าจะเป็นเพราะว่านักกีฬาต่างชาติไม่ได้รับอนุญาตให้ได้รับรางวัลซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาตำหนิว่า ลีกเวียดนามเนี่ยคล้ายกับลีกจีนมากเลยนะที่ตัดสินใจไม่ให้รางวัลกับนักกีฬาต่างชาติ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกถึงเรื่องนี้ว่าถึงแม้ว่าตัวฉันจะไม่ชอบทีมดึกซางแต่ตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมมันก็ยังสมเหตุสมผลที่จะให้กับฑิชญา ซึ่งแฟนชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยว่า มันเป็นความจริงที่ว่ามันเหมาะสมกับผู้เล่นไทยของดึกซาง ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมต่อไปอีกว่าฑิชาญาเนี่ยดีกว่า Lam Oanh อย่างแท้จริงแต่การจัดสรรปันส่วนรางวัลแบบมิตรภาพแบบนี้มันก็ดีนะ ที่จริงแล้วเนี่ยเหงียนจิทรีหรือว่าหอยมียังสามารถผ่านบอลได้ดีกว่า Lam Oanh ซะอีก ซึ่งเรื่องจัดสรรปันส่วนตรงนี้เนี่ยเขาน่าที่จะมองว่าทีมแชมป์อย่างดึกจางมีผู้เล่นได้รับรางวัลลิเบโรยอดเยี่ยมไปแล้วรางวัลตัวรุกยอดเยี่ยมจึงให้กับผู้เล่นจากทีมอันดับสองอย่างดินบินและมือเซตยอดเยี่ยมจึงให้กับผู้เล่นจากทีมอันดับสามอย่าง Thong Tin ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งชาวเวียดนามที่ข้องใจว่า Lam Oanh นี่ได้รางวัลได้อย่างไรกันเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเซตของทีมดึกซาง ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาแสดงมุมมองว่ามือเซตของทัวร์นาเมนต์มีแค่ Lam Oanh เท่านั้นล่ะที่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากที่สุดดังนั้นการได้รับรางวัลมือเซตยอดเยี่ยมมันก็สมเหตุสมผลอยู่ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าบอลสองของ Lam Oanh มันก็ร้อนแรงแต่ว่ามันดีกว่าผู้เล่นไทยในทีมดึกซางอย่างนั้นหรือ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองผลรางวัลนี้ด้วยว่า ตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมมันไม่เหมาะสมกับรางวัลเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นถึงรางวัลนี้ว่าฑิชาญานั้นดีกว่ามันเป็นธรรมชาติหรือที่ผู้เล่นของทีมอันดับสามได้รางวัลมือเซตยอดเยี่ยมในขณะที่คนต่อมาก็บ่นถึงเรื่องนี้ด้วยความไม่เห็นด้วยต่อไปอีกว่า นักกีฬาชาวเวียดนามไปเล่นในลีกไทยยังมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลเลยแต่มันกลับไม่เป็นแบบนั้นมาอยู่ในทางกลับกันฉันรู้สึกเหมือนรายการนี้รายการระดับหมู่บ้านโอ้พระเจ้า ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยความไม่เข้าใจว่า มือเซตของดึกซางเป็นนักกีฬาชาวต่างชาติทำไมถึงรับรางวัลไม่ได้ในเมื่อเธอประสบความสำเร็จในการเล่นมากที่สุดเมื่อเทียบกับนักกีฬาในประเทศ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แซว Lam Oanh ที่ได้ตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมในรายการนี้ว่า จะรับรางวัลมือเซตได้อย่างไม่อายอย่างนั้นหรือถึงแม้ฉันจะไม่ใช่แฟนของทีมดึกซางแต่ฉันยังยอมรับเลยว่าฑิชาญานั้นควรค่ามากกว่า ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์ตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้ว่านี่มันเป็นเพราะว่าทางสหพันธ์ไม่ให้รางวัลกับนักกีฬาชาวต่างชาติหรือไม่ในรายการเฮาหลูครับมันก็เป็นอย่างนี้ ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาจึงได้มากล่าวว่า มันน่าจะเป็นเพราะว่าตัวต่างชาติมีราคาแพงในการจ้างผู้จัดจึงไม่ให้รางวัลส่วนตัวกับพวกเขาอีก ซึ่งจากคอมเมนต์นี้คนต่อมาจึงได้มาตอบกลับว่าถ้าราคาค่าจ้างนั้นแพงมันก็จ่ายโดยสโมสรนะสหพันธ์ไม่ได้เสียอะไรเลยทำอย่างนี้มันไม่ดีเลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยความไม่พึงพอใจไปอีกด้วยว่า จ้างผู้เล่นชาวต่างชาติได้แต่พวกเธอกลับไม่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลหรือผู้คนในสหพันธ์นั้นน่าเบื่อมากสาวมือเซตของดึกซางเหมาะสมจะได้รับมือเซตยอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ทางผู้จัดควรที่จะประกาศว่าเป็นรางวัลของตัวเซตยอดเยี่ยมของผู้เล่นท้องถิ่นนะเพราะถ้าบอกว่าเป็นรางวัลมือเซตยอดเยี่ยมผู้เล่นท้องถิ่นและต่างชาติก็ต้องมีโอกาสเท่าๆกัน ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความรู้สึกกับเรื่องรางวัลในครั้งนี้ว่า มันน่าตลกมากที่มือเซตต่างชาติพาทีมคว้าแชมป์แต่แพ้ให้กับ Lam Oanh ที่เป็นผู้เล่นท้องถิ่นของ Vietnam ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมว่าถูกต้องเลยพวกเขาแค่ต้องการเก็บรางวัลไว้ให้กับผู้เล่นชาว Vietnam แต่ในความเป็นจริงแล้วในสองรายการที่ผ่านมาเซตเตอร์ยอดเยี่ยมควรจะเป็นของฑิชาญา ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงผลงานของฑิชาญาในสองรายการล่าสุดว่า ทั้งในรายการก่อนอย่างเฮาหลูครับและในรายการนี้อย่าง Hung Voung Cup มันไม่มีตัวเซตคนไหนที่ยอดเยี่ยมได้กับฑิชาญาเลย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองของแฟนลูกยางชาว Vietnam ส่วนหนึ่งถึงตำแหน่ง Best Setter ในรายการนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันซึ่งเกือบทุกคนก็มองคล้ายๆกันครับว่าสาวไทยของเราเหมาะสมกว่าที่จะได้รับตำแหน่งนี้ โดยนี่ก็ถือเป็นครั้งที่สองแล้วที่ชาว Vietnam ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในลักษณะนี้หลังจากที่ในรายการก่อนอย่างเฮาหลูครับฑิชาญาก็พลาดตำแหน่ง Setter ยอดเยี่ยมทั้งที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและก็สามารถพาทีมไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้เช่นเดียวกันและทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักกีฬาไทยของเราในลีกต่างแดนที่ผมได้นำมาเก็บตกเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความบกพร่องณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ